สองวันต่อมาเมืองหลวงแห่งเทียนเซี่ยพลบค่ำแม่น้ำสายนี้เป็นแหล่งกำเนิดดั้งเดิมและผู้คนจำนวนมากติดโรคระบาดหลังจากดื่มน้ำจากแม่น้ำตอนนี้ยังไม่มียาที่สามารถรักษาโรคระบาดนี้ได้นี่ไม่ใช่โรคระบาดที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเลยน่าจะเป็นทักษะของผู้เล่นและไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยยาดูเหมือนว่าผู้ชายเลวพวกนั้นจะโจมตีอีกแล้วพลังศรัทธาของคุณดิ่งลง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม แค่สองวันก็สูญหายไปตั้งมากมาย ฟาบาท ฟาบาทพะยะค่ะ เทพลงมาแล้ว ท่านจะต้องรีบไปที่วิหาร ท่านผู้ยิ่งใหญ่ผู้นั้นรู้ถึงความจริงใจของท่านและความทุกข์ทรมานของเทียนเซี่ยก็เลยมายังโลกนี้ ตัดสินใจขับไล่โรคระบาดให้กับเทียนเซี่ยและรักษาให้กับทุกคน เทพเจ้าเหยียน และยิ่งไปกว่านั้น ท่านเทพยังโบกมือและเติมอาหารลงในชามอีกด้วย ข้าได้เห็นเทพตัวจริงลงมาด้วย ข้ามีความสุขมากเลย เธอเห็นไหมว่านี่ต่างหากล่ะที่คือจุดประสงค์และวิธีการที่แท้จริงของเขา เขาเริ่มต่อสู้เพื่อแย่งชิงพลังแห่งความศรัทธากับฉัน ดูนั่นเร็วสิ ราชินีมาแล้ว หยานซิงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราชินีมาแล้วหรือ ทำไมเขาถึงได้ถึงระดับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วล่ะเนี่ย ในหนังสือต้นฉบับเขาไม่มีบัญชีที่มีเลเวลสูงขนาดนั้นด้วยซ้ำ มีข้อผิดพลาดอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่ แค่จัดการสิ่งอื่นๆของบริษัททั้งหมดและใช้เงินทั้งหมดทุ่มลงไปในบัญชีนี้ก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ งั้นตอนนี้จะทำยังไงดี ข้าก็ฆ่าไม่ตาย และก็ไม่สามารถแข่งกับเขาได้ด้วย คงทำได้แค่ทำไปทีละขั้นตอนเท่านั้นแหละนะ โชคดีนะที่คุณยังแกล้งทำเป็นหลงรักเขาอย่างลึกซึ้งและรูปร่างของเขาก็ไม่เปลี่ยนไปเลย ทำไม ทำไมท่านเทพถึงได้มีหน้าตาเหมือนกับเหยียนซิง เหยียนซิง ใช่ท่านหรือไม่ เพราะเขาคือคนที่ได้รับการเลือกจากพระเจ้าอย่างแท้จริง ข้าได้ยอมรับการสังเวยของเขา ดังนั้นจึงได้ใช้อาวุธของเขา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าคือเทพของเจ้า และยังเป็นคนรักของเจ้าด้วย เธอรักฉันมากจริงๆด้วย งั้นก็หลอกใช้ได้ง่ายหน่อย ฮะ พี่เหยียนซิง ข้ารู้อยู่แล้วว่าท่านจะต้องกลายเป็นเทพแน่ นับจากวันนี้เป็นต้นไป รูปปั้นของซูลี่เซีย ศรัทธาของอาณาจักรนี้จะมีแค่ข้าคนเดียว นี่เป็นปาฏิหาริย์เทพที่แท้จริงเสด็จลงมาแล้ว เทพเหยียนเปลี่ยนรูปปั้นของราชินีให้เป็นตัวเขาเอง ข้าคือเทพที่แท้จริงของพวกเจ้า เหยียนซิง ข้าเป็นคนที่มอบสิทธิ์ให้ตระกูลซูเป็นกษัตริย์ในอดีต ตอนนี้ร่างกายที่แท้จริงของข้าได้มาแล้ว และเทียนเซี่ยจำเป็นต้องยอมจำนนต่อข้า ข้าจะรับช่วงต่อหน้าที่ของกษัตริย์และปกป้องพวกเจ้าทุกคน กษัตริย์คือผู้ดูแลที่ดีที่สุดของข้า เป็นเทพจริงๆด้วย ท่านเทพหน้าตาเหมือนกับพระสวามีของราชินี ข้าจะช่วยให้อาณาจักรนี้พ้นจากภัยพิบัติ จงฟังพระพรของพระเจ้าเถิด ท่านเทพผู้ยิ่งใหญ่ ข้ายินดีที่จะมอบจิตวิญญาณ ภรรยาและลูกๆของข้า มีแต่ท่านเทพเท่านั้นที่ทำได้ คนทั้งอาณาจักรได้เห็นเขาและได้ยินเสียงของเขาจริงๆ เป็นสิ่งที่เทพเท่านั้นที่จะสามารถทำได้ แม้ว่าเขาจะไม่ใช่เทพ แต่พลังของเขานั้นอยู่นอกเหนือจินตนาการของพวกเรา ยังไงซะ ฉันก็ใช้เงินเป็นจำนวนมาก เพื่อซื้อเครื่องมืออันทรงพลังที่ทำให้ดูดี ถึงแม้ว่ามันจะแพงจนเจ็บใจ แต่ขอแค่ฉันสามารถได้สิ่งที่ต้องการจากเทียนเซีย ฉันยอมทำทุกอย่าง พลังแห่งความศรัทธาของคุณลดลงเหลือ สามแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ฮอตผู้มีอำนาจทุกอย่างได้โปรดคิดหาวิธีแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วด้วย ยอมจำนนต่อความเมตตาของเทพซะ ฮะ โง่เง่า เทพจอมปลอมมาจากที่ไหนกัน กล้าทำตัวโอหังที่นี่ ช่างเป็นการแสดงที่น่าขำจริงๆ ในที่สุดตี้ยี่กงเจี๋ยก็มาแล้ว แต่ว่าพอเห็นผู้ชายเลวที่อยู่ระดับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เขาก็คงไม่กล้าทำอะไรบุ่มบามหรอกนะ ถึงกับระเบิดรูปปั้นราชินีและวางแผนที่จะแทนที่ตำแหน่งของนางด้วย เจ้ากล้าเข้าใกล้นางอย่างนั้นหรือรนหาที่ตาย ไม่มีใครสามารถท้าทายราชินีของข้าในเทียนเซี่ยได้ ตี้ยี่กงเจี๋ย เจ้าคิดว่าข้ายังจะกลัวเจ้าอีกอย่างนั้นหรือถ้าเจ้าไม่โค้งคำนับข้า งั้นข้าก็จะตายซะ เย้ย ทำไมถึงได้สู้กันเล่า จะทำร้ายท่านเทพไม่ได้นะ ท่านพี่ ลี่เซีย เจ้าขัดขวางข้าอย่างนั้นหรือ จะท้าทายความยิ่งใหญ่ของท่านเทพไม่ได้นะ แม้ว่าท่านพี่จะมีพลัง แต่ว่าท่านเทพก็จะปกป้องเทียนเซีย ซูลี่เซีย เจ้ายืนเคียงข้าง เจ้าหมอนั่นจริงๆด้วย ฮอต ทำไมต้องห้ามเขาด้วยล่ะ ปล่อยให้เขาระเบิดไอ้สารเลวด้วยกระบวนท่าใหญ่เพียงครั้งเดียวไม่ดีเหรอ ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ผู้ชายเลวคนนี้มีอาวุธวิเศษกี่ชิ้น แค่ดูจากระดับก็มีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้ว ถึงแม้ทั้งสองคนจะสู้กันจนถึงที่สุดจริงๆ มากที่สุดก็เป็นสถานการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายต่างพ่ายแพ้ หยุดไว้แค่ลงนี้จะไม่ดีกว่าเหรอ และอีกอย่างผลลัพธ์ที่ฉันต้องการก็ได้มาแล้ว ทำไมมังกรชั่วร้ายนั่นถึงได้ถล่มรูปปั้นไปเลยล่ะ แม้ว่าท่านเทพจะมา แต่ว่าก็ยังต้องได้รับการคุ้มครองจากราชินี ดูเหมือนว่าเทพจะไม่ทรงพลังเท่ามังกรชั่วร้ายนะ ราชินีจะกลายเป็นเทพที่แท้จริงอย่างแน่นอนในอนาคต ตามที่คาดไว้เลย พวกคนทั้งหมดนี้เป็นคนโง่เง่า เพื่อจัดการกับคนเหล่านี้ ฉันต้องใช้ความเดือดดาลของฟ้าร้อง เพื่อให้พวกเขาได้เห็นถึงพลังของฉัน พายุฝนฟ้าคะนองจงมา ไม่มีใครสามารถรุกรานศักดิ์ศรีของเทพได้ ท่านเทพพิโรธแล้ว ข้ารักท่านเทพสุดหัวใจ ทำไมถึงได้เป็นเช่นนี้ เขาทนไม่ไหวแล้วจริงๆด้วย แล้วสิ่งที่ฉันต้องทำก็มีเพียงแค่ แม้ว่าข้าจะแตะต้องท่านเทพแล้ว แต่ข้าก็ขอให้ท่านเทพลงโทษเพียงข้าเท่านั้น ข้าต้องปกป้องคนของข้า ดึงดูดสายฟ้าพวกนั้นมาใส่ตัวฉันเองซะ ราชินี ทำไมท่านเทพถึงได้โหดเหี้ยมเช่นนี้ ราชินีไม่ได้ทำอะไรผิด ท่านเทพโหดร้ายเกินไปแล้ว ห้ามทำร้ายนางนะ ท่านพี่ ท่านพี่ เย้ยที่ยี่กงเจี๋ยไม่เป็นไรนะ ดูเจ็บมากเลย ตอนนี้ซาบซึ้งถึงอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของท่านเทพหรือยังล่ะ พลังของเทพเป็นสิ่งที่ไม่สามารถสงสัยได้ แม้ว่าพวกคนโง่เง่านั้นจะไม่ถูกโจมตี แต่การเอาชนะมังกรที่หยิ่งผยองนั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับการสร้างศักดิ์ศรีของตัวฉันเอง แม้ว่าการโจมตีเมื่อกี้นี้จะทำให้ฉันต้องเสียเงินหลายสิบล้าน แต่มันก็ไม่สำคัญอีกต่อไป น่ากลัวมากๆเลย นี่คือพลังของท่านเทพเหรอ แม้แต่มังกรก็ยังไม่สามารถทนได้ ฮอต คุณไม่เป็นไรนะ จบแล้ว ฮอตโกรธแล้วจริงๆ ไม่เป็นไร ฉันจะไม่ทำอะไรเลวร้ายกับโอกาสครั้งนี้หรอกนะ แน่นอนว่าข้าเชื่อในพลังอำนาจของเทพอยู่แล้ว ไม่ว่าเทพจะต้องการแย่งชิงสิ่งใดไปจากข้า หรือว่าต้องการจะลงโทษข้าอย่างไร ข้าก็ไม่ลังเลใจ ข้าจะไม่เสียใจเลย ขอเพียงแค่ท่านเทพสามารถช่วยประชาชนของข้าให้พ้นจากโรคระบาดได้ และด้วยเหตุนี้ข้าจึงเต็มใจที่จะสละสิทธิ์ทั้งหมดของข้าและกลายเป็นทาสรับใช้ของท่านเทพ แต่ว่าเธอก็ต้องเตรียมตัวสำหรับการสูญเสียมากมายด้วยนะ